สินค้าเลือกไปใช้อ่ะ ซึ่งซื้ออยู่ปกติทุกเดือนนะฮะคือยาสีฟันสบู่ผงซักฟอกน้ำยาล้างจานกาแฟ แป้งนะฮะ ปกติ ที่เราต้องซื้ออยู่แล้วอ่ะนึกออกไหมฮะ คำรักษายอดก็คือในในกฎหมายเขาก็แค่ว่าต้องการให้คุณว่าถ้ามันเป็นบริษัทที่เป็นที่เป็น network จริงเนี่ยก็คงไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องมีแผนอะไรมากมายนะในความคิดของเขานะฮะที่เขาออกกฎหมายมาที่เขาร่างกฎหมายขึ้นนี้มามันผ่านไปใน รัฐสภาเลยนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆนะในกฎหมายข้อนี้นะครับมันถึงเป็นนโยบายให้กับรัฐบาลลงมาถึงสคบว่าทุกบริษัทเครือข่ายจะต้อง ในแผนจะต้อง มีข้อหนึ่งที่ห้ามขาดหายเลยคือรักษายอดถ้าไม่มีข้อนี้ เขาไม่ออกใบอนุญาตให้ นั่นแสดงว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับข้อนี้มากมันถึงมาเป็นว่าวันนี้เราเป็นบริษัท network นะครับที่จดทะเบียนนะฮะ ในสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค เป็นบริษัทขายตรง นะครับ จะต้องสนองนโยบายรัฐบาลด้วยการทำให้สมาชิกเข้าใจให้ได้ว่าทำไมเขาต้องรักษายอด เนาะ เพราะฉะนั้นมานี้นะฮะในแผนที่ออกมาท่านจะเห็นเลยว่า ในการซื้อกินซื้อใช้นะทุกวันที่หนึ่งถึงห้าก็แค่ซื้อเดือนละครั้งเองนะ ดูนะครับ ว่ามันจะมั่นคงและมั่งคั่งยังไงทำไมบริษัทจะต้องสนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยรักษายอดแค่น้ำมันรำข้าวสองกระปุกพันห้ายังให้สินค้ามูลค่าตั้งสองร้อยห้าสิบบาทสบู่ก้อนหนึ่งหรือกาแฟตั้งมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าในราคาสมาชิกทำไมอ่ะทำไมบริษัทให้ความสำคัญขนาดนั้นเพราะรัฐเองให้ความสำคัญเหมือนกัน เขาเรียกว่าสนองนโยบาย เพื่อเพื่อให้ท่านทุกคนเนี่ยได้ซื้อกินซื้อใช้แค่เดือนละครั้ง ใช้เงินแค่พันห้าอย่างต่ำนะฮะสูงสุดก็ได้จะอยู่ประมาณไม่เกินไม่เกินสองพัน อยู่ประมาณนี้ฮะ ซึ่งปกติเราก็ซื้อสบู่ยาสีฟันผงซักฟอก น้ำยาล้างจานนะฮะซื้อปุ๋ยซื้ออะไรอยู่แล้วนะฮะในเกินอยู่แล้วห้าสองพันต่อเดือน ใช่ไหมครับสองพันต่อเดือนเราต้องเกินอยู่แล้วทีนี้มานึกถึงในแผนนะฮะในแผนของธุรกิจบริษัทเอื้อมากกว่านั้นว่าทำไมเขาถึงรู้ว่ามันมั่นคงและมั่งคั่ง โดยที่จริงๆเราไม่ต้องไปวิ่งตระเวนหาลูกค้าให้มันเหนื่อยเลยนะฮะในปีที่สองแล้วปีที่สามแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะหลายคนนะฮะที่เป็นผู้นำที่มีสายงานไม่ใช่มาก่อนนะฮะมาทีหลังก็ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ มี มีทีมงานซ้ายคนซ้ายหนึ่งพันคนขวาหนึ่งพันคน ดูนะ แค่เขารักษายอดซื้อกินซื้อใช้นะฮะ เดือนละครั้งเองนะฮะหนึ่งพันคนเดือนละครั้งนะฮะ ฟังตามนะฮะว่าความมั่นคงมั่งคั่งมันมาจากไหน
จดเลยละ
หนึ่งพันคนซ้ายอ่าซื้อรักษายอดก็คือสองร้อยห้าสิบ พี วี ก็คือคูณสองร้อยห้าสิบ พี วี นะครับมันจะมีคะแนนอยู่ข้างซ้าย สองแสนห้าหมื่น ข้างขวา สองแสนห้าหมื่น นะครับแล้วบริษัทเอาคะแนนตัวนี้มาคำนวณจ่าย ค่าบริหารทีมให้ท่านคือเขาเรียกว่า week strong พวกเราชอบพูดว่าจับคู่ นะครับจริงๆมันไม่ใช่จับคู่แต่ด้วยความเคยชินนะไม่เป็นไรฮะนะครับ สองแสนห้าหมื่นซ้าย สองแสนห้าหมื่นขวาในข้อนี้บริษัท จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าท่านจะมีรายได้
ห้าหมื่น
เจ็ดหมื่นห้า
หารสองท่านมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทโดยที่ไม่ได้ทำอะไร นั่นแสดงว่านี่คือความมั่นคงนะฮะ นี่คือความมั่นคง รายได้เดือนละแสนกว่าบาท ผมถือว่าเยอะมาก เงินเดือนระดับข้าราชการ สี่สิบเอ็ด นะครับ สูงกว่าด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนี่คือสิ่งที่ที่พ่อครูกำลังจะบอกว่ามันเกิดความมั่นคงทุกเดือนมันเป็นแบบนี้ทุกเดือนมันเป็นแบบนี้หมด เพราะทุกคนก็มีแค่พันคนซ้ายพันคนขวาที่ซื้อกินซื้อใช้นะฮะนี่วันนี้รัฐบาลถึงให้ความสำคัญเนี่ยฮะแล้วดูนะเงินแสนสองเนี่ยนะฮะ เวลามันกลับคืนสู่รัฐเนี่ยเรามีรายได้เราก็แบ่งให้รัฐคือการเสียภาษีมันก็ไปบำรุงประเทศนะครับ บำรุงท้องถิ่นมีไฟฟ้าประปามีถนนมีสุขอนามัยนะครับมียามีสวัสดิการรักษาโรคฟรีทุกอย่างนั่นคือเราสนับสนุนโดยตรงพ่อครูถึงให้ความสำคัญไงครับ มันเป็นการสนองนโยบายเป็นความมั่นคงของประเทศ หลายคนไม่เข้าใจ คิดว่าโอ้ คิดได้แค่นี้สินจะได้ตังค์ไม่ใช่ครับนี่คือความมั่นคงของประเทศ เพราะอะไรฮะเพราะรายได้ต่อหัวของประชากรเดือนละแสนกว่าบาทมันจะไม่มั่นคงได้ยังไง นะฮะสิ่งที่ตามมาที่เห็นชัดเจนไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้น เพราะอะไรฮะทุกคนมีรายได้เดือนละแสนกว่าบาท วันนี้พ่อครูถึงให้ความสำคัญนอกจากการรักษายอดเสร็จแล้วเมื่อท่านมีรายได้นะครับดูนะฮะมีรายได้ จากการแค่วิกสตองนะฮะดูนะวิกสตองคือจับคู่เนี่ยเดือนละแสนกว่า เดือนละแสนกว่าอันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดเจน แต่สิ่งต่อมาถ้าท่านสามารถสร้างลูกนะครับสร้างลูกให้มีรายได้ คนที่รักษายอดกับเรานี่แหละทีมงานเราที่เราบอกนี่แหละ ให้มีรายได้ รายได้นะฮะรายได้จากการที่เนี่ยแบบเราเนี่ยนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท คูณสิบเปอร์เซ็นต์ลูกนะฮะเรามี ลูกคนเดียวนะ คนคนนี้เป็นลูกท่าน ฟังพ่อครูให้ทันนะฮะ คนคนนี้มี ซ้ายพันคนขวาคนแค่ซื้อกินแค่เดือนละครั้งนะ เดือนละครั้งนะฟังนะวันที่หนึ่งถึงห้าเท่านั้นและซื้อแค่พันห้าร้อยบาทถึงไม่เกินสองพันเท่านั้นนะฮะเขาจะมีรายได้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทไม่เกี่ยวกับเรานะแต่เราเราผู้นำเขาเนี่ยเราได้จากเขาในสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราได้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท คือเงินเดือน โจทย์ต่อมา อันนี้แค่ลูกคนเดียวนะยังไม่ถึงยังไม่ถึงนะคนที่เป็นเป็น diamond อ่าเป็น diamond จะต้องแสดงว่าชั้นลูกเราได้เท่าไหร่ฮะอ่านะ คนที่มีลูกใน matching เขาได้กี่เปอร์เซ็นต์คนที่เป็น
สิบเปอร์เซ็นต์
diamond อ่าเขียนเลยเพราะว่ากูจะคุยแต่ diamond คุย ที โอ ตลอดเพราะว่านั่นคือความมั่นคงของชีวิตเราลงทุนทุกอย่างอยู่แล้วน้องนาพิมพ์มาหน่อยครับ matching นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่เป็น diamond ชั้นลูกกี่เปอร์เซ็นต์ครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ชั้นลูก ดูตามเลยเราจะได้อธิบายได้ถูก ชั้นลูก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เมื่อกี้เนี่ยผมบอกแล้วไงว่าถ้าท่านเอาเอาตรงๆอ่ะนางกอนางกอนะนางกอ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 มีทีมงานซ้ายพันคนขวาพันคนไม่ใช่แม่ทีมนะแค่เข้าใจ network พอพูดแบบนี้ แค่เข้าใจ network เข้าใจว่าต้องซื้อกินซื้อใช้เท่านั้นแหละพอแล้ว ทุกวันที่หนึ่งถึงห้ามาซื้อแค่สองร้อยสิบ พี วี ปั๊บ นะฮะนางกอจะมีรายได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนั่นแสดงว่าคนที่แนะนำนางกอได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเขาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแค่ลูกนะ
อืมดี
เอาแค่ลูกนะครับ
เดี๋ยววันหนึ่งโอนไปซื้อ
เราได้ หมื่นสองพัน นะ
เพราะว่ารหัสเท่าใดเท่าใดจะจะขึ้นมาเจ้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก
ทีนี้ชั้นหลาน ต่อจากชั้นลูกนี่
แม่นบ่ล่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
อืม
หลานห้าลูกไม่ใช่หลานสิบ
ได้หมื่นหนึ่งเจ้าก็ได้
ลูกสิบหลานห้าเหลนห้า
เจ้าก็ได้
โหลนห้า คุณรับพิมพ์ผิดแล้ว
พันปลายบาท
ฟังให้ทันนะฮะ ธุรกิจ network ไม่ใช่ว่าเป็นวิ่งล่าคนไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะฮะ นะฮะทีนี้มารุ่นหลานเราได้เปอร์เซ็นต์หนึ่งแสนสองหมื่นห้าเพราะทุกคนจะเป็นแบบนี้หมดครับคูณห้าเปอร์เซ็นต์เราจะได้จากหลานอีก หกพัน สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วรุ่นเหลน รุ่นเหลนก็หนึ่งแสนสองหมื่นเหมือนกันครับเพราะทุกคนมีพันซ้ายพันขวาเหมือนกันครับแน่นอนฮะทำมาสามปียังไงก็เป็นพันอยู่แล้วฮะนะฮะ คูณด้วยห้าเปอร์เซ็นต์เราได้จากเหรียญอีก หกพันสองร้อยห้าสิบ นะฟังให้ทันนะจะพ่อจะให้รวมนะฮะเสร็จแล้ว โหลนเราก็ได้แสนห้าแสนสองหมื่นห้าพันคูณคูณห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คุณแนะนำคนแค่หนึ่งคน นะฮะแล้วเขารักษายอดตามกติกาปกติ นะครับ เราจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บวก หกพันสองร้อยห้าสิบ บวก หกพันสองร้อยห้าสิบ บวก หกพันสองร้อยห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ฮะ คิดตามให้ทันพ่อนะถ้าใครคิดทันนี่ความมั่นคงมั่งคั่งเกิดขึ้นเลย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทบวก หกพันสองร้อยห้าสิบ บวก หกพันสองร้อยห้าสิบ บวก หกพันสองร้อยห้าสิบ เราจะมีรายได้ทันทีนะครับต่อเดือน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท แนะนำคนเดียว ลูกคนเดียว แค่เข้าใจว่าทำไมต้องรักษายอด เดือนหนึ่งสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาท ลองคิดตามนะลองคุยตามเลยฮะฉันลูกนะครับ โจทย์มันก็แค่ว่าวันนี้ เรามีลูกเราเนี่ยชื่อนางกอที่มีทีมงานซ้ายพันคนขวาพันคน ลูกของนางกอก็ยังมีซ้ายพันคนขวาพันคน หลานของนางกอก็มีซ้ายพันคนขวาพันคนนั่นแสดงว่านางกอคือลูกเรา มีพันซ้ายพันคน นางกอมีลูกก็คือหลานเราซ้ายพันคนขวาพันคนเพราะมันแผนตัวเดียวกัน มันอันเดียวกันมันมีข้างสร้างเดียวกันที่สร้างขึ้นมาหลายคนไม่เข้าใจว่าฉันต้องสร้างซื้อพันไม่ใช่อะถ้าคุณอยู่ต่อกันพันนั้นต้องอยู่ใต้คุณอยู่แล้วมันก็จะขึ้นมาคำนวณเหมือนกันครับ มันคำนวณในคะแนนเดียวกัน ดูดีๆนะครับ จริงๆข้อนี้ถ้าเกิดว่าพ่อผ่าแผนได้ในที่ประชุมนะฮะสำหรับผู้นำที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับในห้องพิเศษพ่อครูจะผ่าตัวนี้ให้ดู ว่าจริงๆแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ในโจทย์ของ network แทบไม่ต้องทำอะไรเลยแค่พากันรักษายอดเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง นะครับ เราจะมีรายได้ ของตัวเองนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทบวกด้วย สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทตัวคุณเองนะฮะจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ไม่ได้วิ่งทำอะไรเลย ใช่ ไม่ได้มีไม่ได้วิ่งทำอะไรเลย แค่คนเดียวนะอันนี้คนเดียวนะ แล้วถ้าซ้ายขวาตามแผนนะแสดงว่าคุณต้องคูณสองใช่ไหมครับคุณต้องคูณสองใช่ไหมแสดงว่าคุณมีรายได้สามแสนกว่านะครับ อันนี้โตขาเดียว คุณต้องเข้าใจก่อนแล้วคุณแสนหนึ่งทุกคนแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งคิดดูว่าบริษัทมีอยู่หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดหกหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบคนคูณคูณนะ เท่าไหร่เนี่ยสามแสนสองเอาตีไปสามแสนสอง ตัวเลขเครื่องมันช็อก ห้าพันกว่าล้าน เครื่องมันน็อก คุณมันน็อก ห้าพันกว่าล้านคุณคิดว่ารัฐได้เท่าไหร่ คุณคิดว่าประเทศไทยได้จากเราเท่าไหร่ มันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่หรือมัน มันจะมีต้องมาแย่งกันเงินห้าพันอยู่หรือจริงไหมคิดดีๆคิดตามพ่อให้ทันว่าทำไมพ่อต้องไปเรื่องเรื่องนี้ทำไมต้องจะสร้างบริษัทนี้เล็กๆแค่นี้จะช่วยใครได้ทำไมจะช่วยไม่ได้ ห้าพันกว่าล้านคุณคิดว่าเอาแค่สามเปอร์เซ็นต์แล้วห้าพันล้านนะ ห้าพันล้านนะ ดูห้าพันล้านฐานภาษีคูณแค่สามเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน บริษัทจ่ายภาษีพันห้าร้อยล้าน ต่อเดือน ช่วยประเทศชาติได้ไหมล่ะเรา พ่อครูถามแค่นี้นะ คุณช่วยประเทศชาติได้ไหมล่ะ ทั้งๆที่จริงๆช่วยตัวเองแต่ตัวเองได้ประเทศชาติตัวเองได้บุญด้วยคิดดูดี คิดดูดีๆว่าทำไมวันนี้ CLEAR มันถึงเติบโตแรงขนาดนี้เพราะ CLEAR ช่วยประเทศชาติโดยที่หลายคนไม่เข้าใจ หลายคนไม่เข้าใจวันนี้ถ้าท่านเข้าใจก็แค่นี้เองครับมันถึงเป็นนโยบายของรัฐที่จุดลงไปในสคว่ากฎหมายข้อนี้ต้องตึงนะต้องมีรักษายอดนะบริษัทก็เลยมาไฟต่อว่าสนับสนุนรัฐโดยการเนื้อรักษายอดเอาไปเลยกาแฟหรือ สบู่เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วไม่พอนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้นะท่านมีลูกคือนางกอคนเดียวท่านมีรายได้ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะ พ่อให้โจทย์แค่ข้อนี้ข้อเดียวใครก็ช่างที่มี matching เกิน ห้าพัน บาทพ่อจะเชิญเข้า กลุ่มผู้นำ สโมสรผู้นำ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะสวัสดิการต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถและเรื่องบ้านพ่อจะช่วยสนับสนุนสำหรับคนที่เข้าใจ network นั่นแสดงว่าคุณต้องมี matching อย่างต่ำเดือนละ ห้าพัน หน่อยพิมพ์ให้พ่อด้วย คนที่มี matching เดือนละ ห้าพัน ขึ้นไปนั่นแสดงว่าคุณเข้าใจ ใช่ matching เป็นแผนบังคับให้ได้เงินถูกต้อง มันเป็นความยั่งยืน วันนี้ใครก็ช่างนะครับ ที่มี matching เกินเดือนละ ห้าพัน พ่อครูจะเชิญเข้าในกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นจะมีสวัสดิการเรื่องรถเรื่องบ้านเข้ามาช่วย เพราะอะไรฮะบางคนอยากมีรถ เราก็ช่วยได้ เพราะว่านั่นแสดงว่าคุณเข้าใจ network มันถึง ห้าพัน ได้มันก็ถึงห้ามันก็ถึงห้าล้านได้ สโมสรรถเบนซ์โอ้โหท่านเด็กชายมานะตั้งสโมสรให้ใหม่เลยว่าสโมสรรถเบนซ์ โอ้ยฟอร์จูเนอร์ก็ได้อยู่ท่านอาจารย์มานะ นะครับ เข้าใจหรือยัง ไม่ใช่เฉพาะสวัสดิการรถนะครับสวัสดิการบ้านด้วยนะครับ มันต้องมีเพื่อให้อะไรฮะนั่นในเมื่อเรามั่นคงและมั่งคั่งทั้งเรื่องเงินพ่อครูบอกได้เลยครับว่าท่านต้องมีทั้งรถและบ้าน ที่ทำกินมันมีอยู่แล้วก็คือนาเคียนี่ไงครับ ส่วนคุณอยากจะอยากซื้อเพิ่มเป็นเรื่องของคุณแต่พ่อครูกำลังจะบอกว่าที่ทำกินคุณมีอยู่แล้วอยู่ตรงนี้ แต่คุณไม่เข้าใจนาของตัวเองเท่านั้นเองว่าคุณจะปลูกยังไงวะ จะปลูกยังไงเนี่ยตอนนี้พ่อครูกำลังสอนวิธีปลูกง่ายๆเลยปลูกฝังให้คนเข้าใจว่าวันนี้คุณจะช่วยรัฐอย่างไร ฟังนะฮะคุณจะช่วยรัฐอย่างไงในเมื่อคุณอยู่ขายตรง พ่อครูดีให้ดูแค่เมื่อกี้เอง นะครับคนหนึ่งคน มีลูกทีมแค่นางกอคนเดียว รักษายอดทุกเดือนนางกอก็สอนทีมงานที่มีพันคนซ้ายพันคนขวารักษายอดแค่เดือนละครั้งไม่ใช่ซื้อทุกวันนะไม่ใช่ทุกวันนะฮะไม่ใช่สามสิบวันนะแค่วันละ หนึ่งถึงห้าแค่คนละวันเท่านั้นเองคนละครั้งเท่านั้นเอง คนละครั้งเท่านั้นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเราเองมีรายได้แน่นอน สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเมื่อกี้นี้ที่ผู้ครูบอกก็คือสมมติว่า
ไปซื้อ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ที่ลูกเราได้
ไปเลยยาสีฟันสักเนาะ
คูณสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกเราได้แล้วหมื่น
หัวหน้าหัวหน้าเป็นพวกฟันนะจ๊ะพวกฟันหมด
หนึ่งสองห้าถ้าหารสองก็คือหกสองห้าศูนย์ เอา หกสองห้าศูนย์ คูณสาม
ภายใน
บวกกับ หนึ่งสองห้าศูนย์ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท นี่คือเงินเดือนเรา
เขาร้องจะได้เห็นคุณค่า
แต่พ่อครูตั้งไว้แค่ ห้าพัน
แต่ว่าอีนี่
เพื่อที่จะเอาเข้าไปในสโมสร
จะได้กินอีกนะ
เพื่อพ่อครูจะให้สวัสดิการให้เห็นว่าคุณได้สวัสดิการจริงไหมให้เขารู้ว่าจริงนะ แล้วก็ต้องให้สิทธิ์คนที่เข้าใจ network คือคนที่รักษายอดเท่านั้นที่มี matching เท่านั้นแสดงว่าคุณเข้าใจ network ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปเรียนใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอุ้ยไม่ดีไม่ใช่นะฮะต้องแยกก่อนนะฮะแสดงว่าเราเราก็เหมือนพ่อครูอ่ะพ่อครูอ่ะ พ่อครูทำไมต้องเรียนเรียนเรียนปวชถึงสี่ห้าปีอ่ะเพราะพ่อครูไม่เข้าใจไงพ่อครูสอบตกไงพ่อครูไม่เข้าใจไม่ใช่พ่อครูโง่นะใครคิดว่าพ่อครูโง่ไหมล่ะตอนนี้อ่ะ คิดว่าคิดว่าพ่อครูโง่เหรอ เพราะฉะนั้นคนที่กลับออกไปอยู่ในกลุ่มธรรมดาเขาไม่ได้โง่นะเพราะว่าแสดงว่าพ่อครูโง่สิไม่ใช่ พ่อครูเรียนปวสนี่เขาเรียนกันสองปีนะพ่อครูเรียนสามปีครึ่งอย่างเงี้ยปวชก็เรียนสามปีพ่อครูเรียนเรียนห้าปีอย่างเงี้ยพ่อครูไม่ได้โง่นะแต่พ่อครูไม่เข้าใจ เรียนปหนึ่งถึงปเจ็ดอย่างเงี้ยเรียนตั้งแต่กับเพื่อนศูนย์ห้า ศูนย์หกก็เรียนกับเขาศูนย์เจ็ดก็เรียนกับเขาหนึ่งศูนย์ก็เรียนกับเขาอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งก็เรียนกับเขาอย่างเงี้ยพ่อครูไม่ได้โง่นะแต่พ่อครูไม่เข้าใจ ถ้าโง่คงไม่พาพวกท่านมาได้ขนาดนี้จริงไหมแต่พ่อครูไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่ถูกเอาออกไปได้โดยที่ที่แบบว่าแอดมินเอาออกไปว่าไม่ได้รักษายอดไม่ใช่เขาโง่นะแต่เขาไม่เข้าใจต้องกลับไปเรียนใหม่ต้องไปอธิบายใหม่ว่าทำไมต้องรักษายอด เข้าใจเนาะ อย่าไปบอกเขาว่านี่เธอโง่ไม่ใช่ถ้างั้นก็คุณก็ว่าพ่อครูโง่แหละ พ่อครูเรียนซ้ำชั้นแบบโหเพื่อนมีตั้งแต่ศูนย์ห้ายันหนึ่งหนึ่งคุณคิดว่าผมซ้ำชั้นกี่ชั้นเอาถึงมีเพื่อนเยอะขนาดนั้นนะ ใช่ไหมขนาดศูนย์ห้ายังเป็นเพื่อนพ่อครูหนึ่งหนึ่งก็ยังเป็นเพื่อนพ่อครูแสดงว่าพ่อครูมันโหสุดยอดเลยมันซ้ำชั้นอะไรกับป่านนั้นว่าโง่เลยไม่ใช่พ่อครูไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจเราก็ต้องเรียนซ้ำมันใหม่ว่าทำไมไม่เข้าใจเหมือนทำเครือข่ายวันเนี้ยโอ้โหพ่อครูเก่งจังโอ้โห ไปดูประวัติพ่อครูหน่อยครับกี่บริษัทหกบริษัทบาดเจ็บมาแผลเต็มหลังเลย ถึงได้เข้าใจไง เขาเรียกว่าทักษะไงพ่อครูชอบสอนเห็นไหมว่าทักษะวันนี้เหมือนกันอย่าไปโกรธเขาที่โอ้ทำไมไม่รักษายอดอย่าไปโทษเขาเราเนี่ยเข้าใจไหมนะวันนี้ที่พ่อครูพูดเนี่ยเข้าใจไหมที่จะไปอธิบายเขาเนี่ยเข้าใจว่าคุณช่วยรัฐยังไงในเมื่อข้อนี้คือนโยบายรัฐบาลนะพ่อครูจะบอกให้ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบคน